สวัสดีค่ะ ช่องฝึกอังกฤษในชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้ว ของคำศัพท์เกี่ยวกับโควิดนะคะ รวบรวมมาให้เบื้องต้น ห้าสิบ คำแรกก่อน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาลุยกันเลยค่ะ Set number five คำแรกนะคะ hospital คำนี้แปลว่าการปรับเปลี่ยนโรงแรมให้เป็นสถานพยาบาลชั่วคราว เป็นการรวมกันระหว่าง hospital กับ hotel ถัดมาค่ะ self monitoring การดูแลระวังตนเอง survival rate อัตราการรอดชีวิต incubation period ระยะฟักตัว herd immunity ภูมิคุ้มกันหมู่ suffering ที่กำลังประสบ restriction ข้อจำกัด face shield เกราะกำบังหน้า community spread การแพร่กระจายในชุมชน patient under investigation หรือ พี ยู ไอ นะคะ คำนี้ยาวนิดนึงนะคะ ก็หมายถึงผู้ป่วยที่ต้องอยู่ในระยะของการสอบสวนโรค อยากให้จำกันได้ทุกคำนะคะ ถ้ามีโอกาสก็นำไปลองปรับใช้กันดู มีภาษิตฝรั่งมาฝากก่อนจบคลิปค่ะ Learning is a lifelong journey. การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ